สรุป หลานกลัวไปไปโอดิโอจ้ะเอ็นดูอ่ะพออยู่กับพี่เบสเงียบกริบพออยู่กับไปไปโอดิโอร้องค่ะถึงขั้นสลบเลยทีเดียวเชียวไปไปเนี่ยหนูทำแต่งานไงลูกไม่มีเวลา ไม่มีเวลาอยู่กับหลาน หลานเลยไม่เอา พูดเป็นเล่นไป พี่เบสก็ไปกับปายตลอดแต่ติดพี่เบสอะเอ็นดูมากเอ็นดูจริงๆไอเราก็อยากเล่นกับหลานไงไปไปโอดิโออยากอุ้มหลานอยากเล่นกับหลานหลานก็กลัวเนี่ยจะไปหาพี่เบสค่ะทุกคนดูสิความน่ารักไปไปโอดิโอก็อยากอุ้ม เสียงในหัวมันก็มาอีกแล้วไงเนี่ยนะบุ๋มเนี่ยเสียงในหัวบุ๋มเนี่ย มันกำลังตีกันอยู่จ้าเสียงในหัวตัวขาวกับตัวดำอ่ะส่วนมากตัวดำมันจะมาก่อนไง มาแรงด้วยตัวดำอ่ะ ก็นี่แหละตามนั้นจ้าน่ารัก เอ็นดู จะให้แม่เขาพ่อเขาก็ อยู่บนรถไงตัวเองอ่ะ จะเอาคืนพ่อแม่เขาก็ ไม่ได้ก็ต้องช่วยกันสิจ้า
นี่ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นู่นนู่น
อุ้ยอุ้ยนู่นนู่นอะไรนะ
นู่น
ไดโนเสาร์โอ้ไดโนเสาร์โอ้นี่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  โอ้ ไปแม่มาไป
ง่วงง่วงง่วงมา มา
โถ่ เอ๊ะอะไร
เฮ้ยทำอะไรอะไร
อุ้ยออกจากหนูไปปุ๊บเลิกร้องเลย ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ น้ำลาย
แล้วเต็มเลย
น้ำลายไหล
เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะ
ตั้งแต่นั่งรถคันนี้มาหมดน้ำตาเป็น1 ลิตรแล้วมั้งเนี่ย
เขาเลี้ยวเฉยๆรถเลี้ยว รู้จักไหม
แมวนอนเลยแมวนอนเลยง่วงนอนแล้วน่ะ
อืมไหนแมวอ่ะไหนน้องไหนแมวอ่ะแมว
แมวอยู่ไหนเอ่ยแมวแมว
แมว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  อ๋อ
แมวแมว
นี่เอาอ่านหนังสือไหม
ก็เอ๋ยกอไก่
เออนี่
ขอไข่อยู่ไหน ขอขวดของใคร
เอ้าปึ๊บปึ๊บ
คอควายเข้านา
ปึ๊บเออ
คอคนขึงขัง คอละคังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดีชอชิงตีดัง ซอซ้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามที ซอกระเซอคู่กัน ยาผู้หญิงโสภา นอชดาหุนหัน อะไรต่อ
ตอบปักปัก
ตอประตัก อะไร
ไม่รู้
ทอนางพุทโธหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองฮอนฮูกตาโต ขอถอนหายใจว่ะ
อ้าวนี่อ่านภาษาอังกฤษไหม
ใช่เราจะเป็นเด็กอินเตอร์ You speak you hello Dinner hello Dinch you speak English with me oh no you don't understand
อืม
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อ๋อ นี่
หนูรู้แล้ว เป็นเพราะหนูนี่เองถึงร้องไห้ตลอด
ยังไม่คุ้นเฉย
เออ
น่ายังไม่คุ้นยังไม่ชิน
ๆเออ
เชื่อ
ตอนแรกพ่อลงรถไปอะร้องแบบ
<laughs>
เล่นจ้าเอ๋ด้วยแป๊บเดียวเล่นหมาด้วยแป๊บหนึ่งเอาละทีนี้
เออ
เออต้องเล่นหมาเล่นจ่าเอ๋ เฮ้ยเหนื่อยจริงๆ ไม่แกล้งผมไม่เคยแกล้งเด็กน้อยนะครับ ใกล้นอนแล้วดูกอไก่ถึงฮอลูกฮูก เจอกันนะน้องเจอกันจ้าพี่
อ่านเอาเองนะ
ใช่เราเป็นเด็กเก่งเราต้องอ่านหนังสือเอาเอง
นี่เรา อ่านหน้าไหน
อุ้ยแม่จะหลับแล้ว เก่งว่ะ ปิดไฟให้
E E
ดูต้องร้องเพลง เอเอน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ
I
ส่งสายตาแบบนั้นมา สายตา ที่แนมมา วัน เริ่มเหนื่อยแล้ว We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year หน้าตาไม่ค่อยสบอารมณ์เลย โอ้ยสายตาผมตลอด
สวัสดีแอนดี้
ไม่มีนมครับ
ต้อง
แม่เขาให้แต่ตัวเด็กมาครับ
เขาไม่ได้จะให้ <laughs> ขโมยวะ
เขาไม่ได้ให้ไปขู่มา
ขโมยบุกอันนี้
จะหลับแล้วจะหลับแล้ว จะไปพูดอย่างนั้น
หนังนะ
หนูต้องเปิดหนังให้ดูหนูว่า
กินดูหนังไหมล่ะ โอ้เดี๋ยวมันมีจอขึ้นมา มีทีวี
ห่อให้ซะ
นี่
นี่ แทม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  แทมแทมแทม
มีทีวีมีที
เธอ ดูอะไรชอบดูอะไรลูกหน้าตาไม่ค่อยสมบูรณ์อีกแล้ว ไก่เตื้อนเอ้ยกระเทือนทางบ้านหลอกเศร้าขี้ค้าน นอนให้แม่ปลก
Peace of the Sea
ทำไมหน้าอุดอู้จังเลยลูก
เขา โอ้ยคุณดูโมเน่เหรอ รู้จักโมเน่ไหม
อาจจะยังนะ การ์ตูนที่เด็กชอบ โอ้ยตัวนี้น่ารัก
ว้าว
ดูสิฮะ ดอกไม้สีเหลืองนี่
นั่นดอกแดนดีไลออน
แดนดีไลออนเหรอ ดอกแดนดีไลออนเยอะแยะเลย
ใช่แล้ว
ถ่ายรูปไว้ได้ไหมฮะฟอบ
ก็ดีนะ เอาละบิง พูดว่าแครอทอบชีส
<laughs> แครอทอบชีส ขอดูหน่อยฮะ
อ่า